เบิ่งอึ่งนำกันครับมื้อนี้ เมื่อคืนได้อึ่ง ไปไต่อึ่งเมื่อคืนนี้ครับ ฝนตกช่วง 5 ทุ่ม 6 ทุ่มฝนตกไปแล้วก็ออกไปกันอึ่งไปไต่อึ่ง ได้บ่หลายครับได้พอได้กินอึ่งแหน่เขียดอันแหน่ กบแหน่ นะครับมาเบิ่งครับ อึ่งครับมีแต่อึ่งแดงมันได้บ่หลายได้พอได้ต้มอยู่ อันนี้เขียดอัน มันตัวบ่ใหญ่ครับเขียดอันนะตัวน้อย มันจะคือกับ อึ่งแดงแต่บ่แม่นอึ่งแดงครับ บ้านพี่น้องจักสิเอิ้นแบบใดคือกันบ่ อันนี้เขียดอัน บ้านผมเป็นเขียดอัน อันนี้กบครับพอได้กินอยู่ กบ 5-6 ตัว นี่ว่าสิมา ต้มอึ่งครับ ต้มอึ่งกินแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาครับ เริ่มต้มละ ใกล้ละ ใบมะขาม ใส่ที่หลังนะครับ ใส่ใบมะขามที่หลัง ค่อยผสมครับ จักหน่อย นี่เพิ่งเอาอึ่งลงใส่เดี๋ยวใส่ใบมะขามที่หลัง ตักไอ้ น้ำ ข้าวออกก่อนครับ ต้ม แกง ต้องตักน้ำ ข้าวออกก่อน ครับ อึ่ง นะ ต้มกบพร้อมพี่น้องเผา แล้วก็มาต้มอีก จะได้ กบนี่จะซุปเอาครับซุปกบ ต้มแล้วมาฉีก แล้วมาใส่หอมใส่ผักแพรวตำพริกใส่ครับเนี่ย ตำพริกที่เราต้มน้ำเนี่ย ต้ม แล้วมาฉีกใส่ผักแพรวใส่หอม ซุปกบหรือซั่วกบนะครับซุปกบกับซั่วกบ กบ เผาแล้วก็มา ต้มอีก เผาดับกลิ่นคาวมัน ต้มให้เปื่อยๆซะก่อน ต้มไปเปื่อยแล้วก็ ให้มันเย็นแล้วก็ฉีกแล้วก็ตำพริกใส่หอมใส่ผักแพรวครับ แซ่บ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนไอ้ ผมซุปกบนะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งตอนซุปกบครับ นะซุปกบพี่น้อง ใส่พริกตัวเขาต้มซะก่อน ตำพริกซะก่อนแล้วก็ฉีก กบนี่ใส่ครับ ถ้าเราใส่ พริกขั่วเนี่ยมันจะบ่ เผ็ดมันจะบ่จัดจ้าน มันสิบ่นัวปานใด ตำส่ำนี้พอครับแล้วก็ฉีกใส่ ฉีกใส่
หยุดบ่เรื่องยาวเลย ไข่กบ กบไข่
ฉีก
กบในไข่ ไข่เต็มท้องเลย
สิต้มอีกอยู่ไปต้ม ด้วน
อืม
อันนี้ก็สุกแล้วต้มอีก สุก
มัน ไข่กบไข่กบ
นี่นะครับหลังจากฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาตำข้นๆเข้ากันนะให้มัน มีรสชาติเผ็ดๆนะ มาตำข้นๆเข้ากันจักหน่อยไม่ต้องตำเลย เอามาจ้วงใกล้ๆเด้อ นี่พ่อครับ เราไปตักใส่หม้อนะครับ ใส่หม้อเลย
ข้าวเก็บ
ใส่หม้อปรุงรส เรียบร้อยก็ ใส่ผักแพรวใส่หอม ล้างน้ำครกก่อน นี่แหละ จุดเด่นอยู่นี่แหละครับ น้ำอยู่ครกนี่แหละสุดยอด คน น้ำไม่ต้องใส่หลายครับพอดีจงลวงจงลวงนี่แหละ จักหน่อยเราใส่ผัก ต้นจักหน่อยเราใส่ผักเลยครับนี่ใส่ผักปรุงเลย ใส่ผักแพรวครับนี่ ใส่ผักแพรวใส่หอมเลยครับเลยแล้วก็ข้าง เก็บไว้จักหน่อย จนเสร็จรอตักใส่ถ้วยอย่างเดียวครับ อ่ะมาเบิ่งตอนตักใส่ถ้วยครับพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าซั่ว บ่ต้องใส่พริกผงก็ได้ครับใส่พริกต้มเฮาใส่มันค่อยหอมกว่าใส่พริกขั่วเฮา เดี๋ยวเบิ่งตอนตักใส่ถ้วยพี่น้อง ซุป กบพี่น้องซุปกบซั่วกบครับตัวนี้ อันนี้ต้มไก่ ไก่บ้าน ต้มอึ่งครับ ต้มอึ่ง มีไข่พร้อมครับ อันนี้ลาบไก่ นะเส้นแซ่บเหมือนกันนะครับเด้อ แค่นี้นะครับ
กินข้าวกิน
มาครับ
ไข่พร้อมตัวนี้
มาแล้วครับกินน้ำกันหลายคนครับ พ่อกับแม่กับลุงเนี่ย ต้มไก่ลาบไก่ กบ
กินสัตว์
ขอบคุณครับ